มาพี่น้อง เมนูหมูถาด เป็นหมูหมักบาร์บีคิวนะครับ จากสำเร็จรูปนะ จากโลตัสนะครับ มาผัดเอาเอง ก็จะมีเห็ดหิมะนะครับ กระผัดกระหล่ำน้ำมันหอย แล้วก็ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะครับ แยกผัดแล้วก็มารวมกันในถาดเดียวกัน แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้นะครับ นี่เลย อืมจริงๆต้องต้องห่อด้วยผักเนาะ กินในคำเดียวกันนะครับ เนื้อวุ้นเส้นผักเห็ด แล้วก็น้ำจิ้มนะในคำเดียวกัน น่าจะครบรสชาติ อันนี้น้ำจิ้มขวดนะครับ ไม่ได้ทำเอง แต่เมนูนี้ทำเองนะฮะ แค่ไม่ได้หมักเองเท่านั้นเอง เสียบไปเด้อพี่น้องบ่ต้องมีเขาก็ได้เด้อนี่เพราะว่า นี่เลย เรามีวุ้นเส้น อือหือตามด้วยสไปซ์ครับ สไปซ์จักเป๊กหนึ่งแก่วัด ปกติไม่ได้กินนะ <laughs> ปกติกินเบียร์นะครับก็เลยอยากลองเบิ่งว่ารสชาติเป็นแบบใดสามสิบห้าดีกรีนะครับ ก็กินง่ายก็สี่สิบอยู่ <laughs> จวด เออลืมเห็นเราปอกมาบ่มีบ่มีสไปซ์ไว้ล่ะเราขาวบ่ได้กินโดนแล้วกินผักด้วยนะครับ ช่วยย่อย <laughs> เตือนตัวเองด้วยนะครับ กินผักช่วยย่อย ผักนี่ผมกับผัดใส่น้ำมันหอยนะครับ ผัดกะหล่ำปีน้ำมันหอยอืมเอาแซ่บๆครับพี่น้อง